โยมให้ทานเป็นอติเลกให้ทานมากมายเยอะแยะเลยแต่โยมไม่รักษาศีลไม่ภาวนานะโยมไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกายามานะในวันดึงยามาดุสิตนิม,ม,มานราดีไล่ไปถึงอรณิมิตตวสวัตติแต่หลังจากตายจากเทวดาพวกนี้แล้วก็ไปเกิดในนรกในเดชานเพลวิสัยเราคุยกันไม่จบต้องคุยให้จบถึงตอนเทวดาตายด้วย พระพุทธเจ้าได้คุยจบรมตายไปไหนเทวดาตายไปไหนไปนรกกันหมดนะและเข้ากับดินมหาปตพีที่รอดกลับมาเป็นเทวนาและมนุษย์อีกเท่ากับเศษดินปลายเลย็บให้ทานมาทุกประเภทเลยภาษาลิบุตรเป็นคนถามนะบอกให้ทานยังไงได้ผลใหญ่น่สงใหญ่ให้ทานยังไงไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้นิสงใหญ่พุทธเจ้าบอกสาษาิบุตรคนบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เคยคิดกันบ้างไหมเคยทั้งนั้นเลยใช่ไหม <c oughs> ให้พวกนี้ตายไป,ไปจะได้เกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตูมหาราชิกะแต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นลิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามีผู้ที่สองคิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดแบบแรกไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สุวนผลของทานนี้แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีคิดแค่เนี้โยมก็เคยคิดเออให้ทานไปเถิดแมทําความดีนะ่ะใช่ไหมพวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดิ่งสูงขึ้นมานิดหนึ่งแต่หลังจากตายแล้วก็เป็นอามีต้องกลับมาสู่สังสารวาัตรไม่พ้นนรกอีกเหมือนกันอีกพวกหนึง่งไม่คิดทั้งสองแบบแต่คิดว่าให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทํามาเคยไหม เ่ยนะเอาข้าวเอาน้ําไปให้นะไปถวายที่นั่นน่นนี่พวกนี้ก็อาคามีเหมือนกันไม่พน้นนรกนะอีกพวกหนึง่งเขาจะคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าเขาจึงถวายข้าวน้ําผ้ายุดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปร้ายที่นอนที่อยู่อาศัยพระที่ผมไฟแก่สมณะหรือเปล่ารั้นตายแล้วเขาก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดานะไล่ชั้นสูงไปอีก น่ะเอเป็นเทวดาชั้นดุสิตนะอีกพวกหนึ่งให้ทานเนี่ยคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจซึ่งอันนี้ก็มีสอนกันเยอะให้ไปเถอะสบายใจสุขใจก็พอแล้วใช่ไหมไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนรัิมิตรวสวตัตตีเป็นเทวดาชั้นสูงที่สุดในชั้นกามาภพยังมีสูงอีกคือชั้นรูปภพและอรูปรพอีกเยอะเลยน่นลรนมิตวสวตัตตีตายแล้วเป็นยังไง เป็นอาคามีเช่นกันไม่พ้นนรก